เราจะมากรีดลังพัสดุกันนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้แกะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย มีพัสดุเข้ามานะคะ นี่นะคะ เป็นผ้าไหมที่ลูกค้าส่งมาขาย ลูกค้าส่งผ้าไหมมา2ผืนนะคะ ส่งมาขาย2ผืน อุ้ยส่งไวทันใจมากๆเลย นี่ประกอบไปด้วยผืนที่1นะคะ ตัวนี้ โอ้โห ผืนที่1นะ แล้วก็ผืนนี้นะคะ ผืนที่2 เป็นผ้าไหมจากบุรีรัมย์นะคะ เป็นผ้าไหมจากบุรีรัมย์เลย ผืนนี้ผืนที่2นี่เลย นี่เลย ผืนที่2 เป็นสมปักนะคะ เป็นสมปักปูม ผืน สมปักปูม น่าจะขนาด2เมตรนะคะ สมปักปูมแบบ2เมตรเนาะ ลายสวยมากเลยนะคะ ลายพญานาคราชนะคะ พ่นดวงไฟ สวยมากๆเลย และเป็นงานเขียนทองนะคะ หรูหราไฮโซ สวยมากนะคะ เป็นงานสมปักปูมนะคุณ ผ้ายาว2เมตรนะคะ งานสมปักปูมนะคะ นี่เลย ลูกค้าติดต่อมานะคะ แล้วก็ ส่งผ้ามาขายให้เรานะคะ จริงๆท่านไหนนะคะที่ อยากจะขายผ้าไหมให้กับเพจของเรานะคะ มนตรามหารานี มนอยากจะบอกว่าท่านวางใจได้เลยนะคะ บางท่านเนี่ยมีความกังวลว่า เอ๊ะ พี่จะกล้าส่งผ้าไปขายไหม คือมนจะบอกว่ามนขายผ้ามาหลายปีมาก แล้วขายมายาวนานนะคะ เพจของเราเนี่ยมีตัวตนนะคะ ตรวจสอบได้ เพียงแค่คุณพิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ใน Google ก็ได้ ใน YouTube ใน Facebook นะคะ พิมพ์เข้าไปง่ายๆเลยค่ะ มนตรามหารานีนะคะ ภาษาไทยตรงตัวนะคะ มนตรามหารานี คุณจะเห็นว่าเพจของเราเนี่ยซื้อขายกันอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็มีไลฟ์สด มีตัวตน มีหน้าตาให้เห็น หน้าร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหิน อำเภอหัวหินเป็นอำเภอที่ดังมากๆ แล้วมีคนมาเที่ยวเยอะนะคะ หน้าร้านก็มีนะคะ มีตัวตนจริงๆนะคะ สามารถส่งผ้าไหมมาขายให้เราได้เลยนะคะ มนตีราคาให้นะคะ ลูกค้าพอใจเราซื้อขายกันได้เลย อย่างผืนเนี้ยค่ะ ตกลงนะคะ ตกลงกันแล้ว ลูกค้าก็ส่งผ้าไหมมาขายเลย ผืนนี้สวยนะคะ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนี่น่าจะเป็นงานแบบ คือสภาพดีอะเนาะ ต้องบอกอย่างเงี้ย สภาพยังดีอยู่เลย น่าจะเป็นงานเก็บนะคะ ลูกค้าน่าจะเก็บเอาไว้ แล้วก็ เนี่ยค่ะ สวยๆ ได้รับเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยว มนโอนเงินให้ลูกค้ามนจะติดต่อกลับไปบอกลูกค้าแล้วว่าได้ผ้าแล้ว แล้ว ก็จะโอนเงินให้ลูกค้านี่ผืนนี้ก็งาม ผืนนี้เป็นพญานาคเหมือนกันนะ แต่เป็นพื้นดำ ก็คลาสสิกไปอีกแนวหนึ่งอะค่ะเนี่ยค่ะ ดูโบราณดูขลังคลาสสิกไปอีกแนวหนึ่ง นะคะ น่าจะเป็นพื้นดำย้อมมะเกลือ นะคะ พื้นดำย้อมมะเกลือแล้วก็เป็นลายทอง คุณดูลายเนี้ย ตัวเนี้ยดูเรียบหรูแต่ว่ามีความเข้มขลังนะ เนี่ยค่ะพญานาคโอ้โหสวยมากๆเลย ผืนเนี้ยเข้มขลังแล้วสวยมากๆ ลายเดียวกันกับผืนตะกี้เลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นดำสนิทย้อมมะเกลือนะคะ นี่คือย้อมสีธรรมชาติ ลูกค้าบอกมานะ ผืนนี้ย้อมสีธรรมชาติสวยมากๆนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามที่เพจของเราได้ หรือท่านไหนอยากจะซื้อนะคะ อยากเป็นเจ้าของใหม่ รับท่านไปดูแลนะคะ ท่านพญานาคราชนะคะ อยากจะรับท่านไปดูแลนะคะ ท่านผู้มีบารมี มีทรัพย์นะคะ รับท่านไปดูแลก็ติดต่อมาได้นะคะ ยินดีส่งต่อให้ นะคะ ในราคาพิเศษนะคะ ก็ติดต่อมาหาเราที่เพจมนตรามหารานีนะคะ อันนี้เราก็รับซื้อเข้ามาแล้วเรียบร้อย อุ้ยผืนนี้สวยจังเลย สวยมากๆนะคะ ผืนนี้งามๆ เรียบร้อยค่ะ นะคะ สมบูรณ์นะคะ ที่ตามที่เขาแจ้งมาว่าเขาจะส่งมาขายให้เราอ่ะ2ผืน มนก็เลยบอกว่าโอเคส่งมาเลย เมื่อมนได้รับผ้าแล้ว เดี๋ยวมนจะจัดการโอนเงินให้นะคะ ลูกค้าก็ส่งมาติดต่อซื้อขายกันเมื่อวานนะคะ ซื้อขายกันเมื่อวานวันนี้ได้รับของแล้ว ซึ่งลูกค้าก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่งผ้ามาขายได้รวดเร็วว่องไวทันใจ ถือว่าไวนะคะ วันเดียวของถึงเลย และยังมีอีกพัสดุหนึ่งน่าจะส่งมาจากทางภาคใต้นะคะ นั่นก็10 กว่าผืนเลยนะคะ ก็ตกลงซื้อขายกันก็ ท่านไหนนะคะที่มีผ้าแล้วอยากจะขาย ไม่รู้จะไปขายให้ใครหรือว่าบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยเขาดูผ้าไหมไม่เป็นเขาก็กดราคาเราเนาะพอกดราคาเราเนี่ยเราก็ไม่อยากขายให้ใช่ไหมมาหามนเลยนะคะมาหามนเลยเพจของมนนะคะมนตรามหารานีคุณซื้อ เพจนี้ค่ะซื้อขายผ้าไหมแท้ 1,000,000% คุณมาหามนคุณไม่ต้องห่วงนะคะคุณได้ราคาดีแน่นอน นะคะคุณได้ราคาดีแน่นอน นี่ค่ะพญานาคนะคะมีนาคเงินกับนาคทองคุณดูนะ นาคเงินนาคทองสวยมากๆนาคเนี่ยคือทรัพย์และสมบัติคือแหล่งขุมทรัพย์คนนะคะที่ไหว้พญานาคบูชาพญานาคนะคะหมายถึงทรัพย์สินทรัพย์ในดินทรัพย์ในอากาศคือทรัพย์สินคือบารมี นะคะเพราะพญานาคเป็นพญานาคเฝ้าทรัพย์ ทรัพย์สมบัติบารมีนะคะมั่งมีสีสุขท่านใดต้องการนะคะก็ทักติดต่อมนมาได้เลยผืนนี้สวยจริงๆค่ะ ถ้าท่านชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากติดตามที่เพจของเรานะคะ Facebook ชื่อว่ามนตรามหารานีนะคะ จะซื้อจะขายก็จะเทรดนะคะจะจำนำนะคะทักมาได้เลย